มาค่ะพี่น้องคลิปนี้สั้นๆเอานี่ก่อนจ้ะ แล้วก็กระซิบเป็นซ่องตะยานแน่แต่จริงแล้วเบิ่งสภาพเห็ด ได้เก็บเห็ดผึ้งสมใจอยากแห้งเด้อพี่น้องเด้ออุ้ย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้มาขับรถมาผ่าน บ่องนี้จ้า บ่องที่เคยเก็บเห็ดตัวนี้จ้ะ วันนั้นมาดูกับพี่ เดินมันก็มืดเนาะก็ไม่เห็นก็ยังบ่ออกกันล่ะ ว่าแล้วก็ได้นี่ค่ะ มื้อนี้เหมาะเจาะมากค่ะ ดอกไส้สวยๆเลยค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ ดูค่ะโอ้โห กรอบเลยเด้พี่น้องจ้าโอ้ยโอ้ย อึบนี่ค่ะ กำลังจะเข้าไปปลาไปพาค่ะไปเก็บเห็ดอัน เห็ดมันปูอะค่ะพี่น้องก็เลยอัน แนมเข้าป่าตั้งใจซองแหละขี่รถผ่าน ก็เลยเห็นค่ะพี่น้อง แกะเสียก่อน เนี่ยค่ะ สวยงามมาก เขาบอกว่าเห็ดอันนี้แซ่บเด้อค่ะพี่น้องกระสิเป็นซ่องตะยานแน่แต่จริงแล้วเบิ่งสภาพเห็ดก็ฮู้ค่ะ ว่าเห็ดแบบเนี้ยมันไม่มีพิษอยู่แล้ว เนี่ย มันคล้ายๆเห็ดผึ้งขมนะ ก็ได้ นะคะโอ้ยงามแห้ง ดูค่ะนี่ เบิ่งค่ะ เห็นบ่ งามคัก นี่จ้ะ โอ้ยปีนี้ได้เก็บเห็ดผึ้งสมใจอยากแห้งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย แน่นตัวละ ดึงยากขนาด สเปรย์ก็บ่ทันได้ขีดอยู่ ฝ่าแล่นเข้าป่าคัก อุ้ยดอกน้อยเพิ่นอุ้ยแน่โดนโอ้ยดอกเล็กๆก็มีจ้ะ โอเคเลย แบบนี้มีลุ้น รอบหน้าจ้ะ อุ๊บอุ๊บ อุ้ยมันอีกสองดอกข้างในนี่ อืมแซ่บหวานๆจ้ะ เบิ่งค่ะพี่น้องโอ้ย อีกละ โอ้ มัน อึบเหนียวขนาดเลยรากเพิ่นนะ รากเพิ่นจะแข็งแรงมากเนาะหรือว่ามันเกาะอย่างน้องไว้นี่ อ๋อรากไม้อึบ ติดรากไม้ เอาเสร็จละ ไปทางใดล่ะเขาสิออกได้ อืม อยู่บ้านก็บ่ทันได้หาอยู่จ้ะเอ่อมองที่เคยเก็บหลายๆนะ ข้างๆที่จอดรถ ยังบ่ทันได้เห็น นี่ก่อนจ้ะ แล้วก็ข้างนอกนั่น ตะกร้าบ่ได้เอามาตะกร้าน้อยค่ะพี่น้องคลิปนี้สั้นๆเอาสักแค่นี้จ้ะอาจจะทายแดงนิดจังหน่อยเพราะว่าอันมันมืดก็เลยปรับแดง <laughs> พี่น้องมึงปรับแดงเนาะ จ้ะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ด้วยจ้าสวัสดีจ้ะ